UAE เล็งบินรบขับไล่ แอล สิบห้า ของจีนนะคะ หลังจากที่ดีล เอฟ สามสิบห้า กับสหรัฐยังคงไร้ความคืบหน้าค่ะ โดยสื่อกบทามนะคะ ได้รายงานว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้ประกาศตั้งแต่เมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะว่ามีแผนที่จะสั่งเครื่องบินฝึกขั้นสูงอย่าง แอล สิบห้า ของจีนจำนวน สิบสอง ลำนะคะ แล้วก็อีก สามสิบหก ลำในอนาคตอันใกล้นี้ล่ะค่ะผู้เชี่ยวชาญได้กล่าวกับสื่อกบทามค่ะว่าเครื่องบินของจีนมีข้อได้เปรียบทั้งทางด้านเทคนิคและก็ต้นทุนนะคะ แม้ว่า UAE จะถูกกดดันจากสหรัฐก็ตามค่ะ การเจรจาของ UAE นะคะ เกิดขึ้นกับทางด้านของ China National Aero Technology Import and Export Corp นะคะ ซึ่งได้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ แล้วก็จะมีการลงนามในสัญญาเร็วๆนี้ทั้งนี้แล้วนะคะ เมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ แอล สิบห้า นะคะ ได้โชว์ศักยภาพของการบินความเร็วเหนือเสียงค่ะ ในงานดูไบแอร์โชว์ในสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะคะ ซึ่งก็ได้แสดงถึงความคล่องแคล่ว แล้วก็ความสามารถที่โดดเด่นของเครื่องบินรุ่นนี้ล่ะค่ะ จนไปเตะตา UAE เข้านะคะ แล้วก็มีเห็นถึงประสิทธิภาพทางด้านเทคนิคเนี่ยแหละค่ะ เนื่องจากเครื่องบินของจีนเป็นเครื่องบินฝึกหัดรุ่นสูงนะคะ ที่ไม่เป็นสองรองใครในโลกละค่ะ โดยเป็นคำกล่าวของนายหวังหยานนานนะคะ หัวหน้าบรรณาธิการนิตยสาร Aerospace Knowledge ค่ะ ได้กล่าวกับสื่อกบธรรมไว้เช่นนั้นค่ะ เทคโนโลยีแล้วก็ระบบทั้งหมดของ แอล สิบห้า นะคะ รวมถึงเครื่องยนต์สามารถจัดหาได้โดยเป็นอิสระจากจีนนะคะ แทนที่จะจัดหาจากต่างประเทศหรือพูดง่ายๆก็คือจีนสามารถที่จะผลิตชิ้นส่วนได้เองในประเทศค่ะ และ แอล สิบห้า นะคะ ก็ยังถูกใช้โดยกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนภายใต้ชื่อ เจ แอล สิบ ด้วยนะคะ แม้ว่าในครั้งนี้ค่ะ มูลค่าครั้งนี้ข้อตกลงในครั้งนี้นะคะ ตัวเลขจะยังไม่เป็นที่เปิดเผยค่ะ แต่ก็กล่าวว่า แอล สิบห้า นะคะ มีประสิทธิภาพด้านต้นทุนที่เหนือกว่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งละค่ะ ถึงแม้ที่ผ่านมานะคะ UAE จะถูกกดดันค่ะ กรณีของ เอฟ สามสิบห้า และทางด้านของ UAE ก็ขู่ด้วยนะคะ ว่าจะยกเลิกออเดอร์ เอฟ สามสิบห้า จำนวนมากของสหรัฐด้วยงบประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ เพราะว่าเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ UAE ไม่พอใจเงื่อนไข ของ เอฟ สามสิบห้า เนี่ยแหละค่ะที่ UAE บอกว่ามันกระทบต่อความมั่นคงของประเทศนะคะ แต่ว่าสหรัฐก็ยืนยันค่ะว่าเงื่อนไขทั้งหมดเนี่ยเป็นมาตรฐานเดียวกันสำหรับผู้ที่ต้องการ เอฟ สามสิบห้า ทั่วโลกเลย แล้วก็ที่สำคัญไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขได้ในทุกกรณีค่ะ โดยในหวังยังกล่าวอีกด้วยนะคะ ในฐานะเครื่องบินฝึกหัด แอล สิบห้า ถึงแม้ว่าในเวลานี้จะยังไม่สามารถที่จะทดแทนเครื่องบินขับไล่ เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐได้ แต่ความเคลื่อนไหวที่สำคัญดังกล่าวนี้นะคะ ก็ได้ส่งสัญญาณบางอย่างแล้วล่ะค่ะ แล้วก็คงจะไม่กระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่าง UAE กับสหรัฐในระดับพื้นฐานนะคะ แต่ความเคลื่อนไหวในครั้งนี้ก็แสดงให้เห็นค่ะว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเทคโนโลยีจากสหรัฐแต่เพียงผู้เดียวอีกต่อไป จาก UAE ก็สามารถที่จะพึ่งพาเทคโนโลยีจากยุโรปและก็จีนได้นะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่ตัวเลือกหลักในเวลานี้ค่ะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวล่ะค่ะ